สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
หลิ่วตา
แฝดเด้ มื้อนั้นนั้นเข้ามาเก็บกระเทียม เสื้อกะสีคล้ายๆ กัน หมวกกะคล้ายๆ กัน เป็นคู่แฝดไปเลยค่ะ แฝด
แดดส่องหัวโปกพ่อแม่พี่น้องเลยใส่
อุ่นพี่น้องเอ้ย
แดดออกพ่อแม่พี่น้อง อบอุ่นดีขนาดจ้ะ ถึงบ่มีผู้ชายมาคุม มีแดดคุมก็พอละมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เฮาสิมาเก็บหยังมื้อนี้คะ
สิพามาเบิ่งอัน ไอ้ใบผักฟันสิงโตกำลังตะมุตะมิ ว่าสิมาจอบเบิ่งผักเสี้ยน เบี้ยผักเสี้ยน มันได้ขึ้นซ้ำ แต่ว่าไอ้ยอดไอ้ใบผักฟันสิงโตขึ้นแล้ว แล้วก็สิพาไปเก็บกระเทียมป่าพี่จอย
แม่นจ้ะ
ป่ายายลำดวน
ป่ายาย ตอนมื้อวานนี่ก็เป็น มื้อวานก่อนเป็นป่ายายลำดวนอยู่ แต่ว่ามื้อนี้เต็มทั้งป่าทั้งสองคนจ้ะ
ทั้งสองคนเด้อจ้ะ
เดี๋ยวเล็มเอาอันฟันดอกกันยา
ไปไปไป
ฟันสิงโตไปออมจักบาทก่อนเนาะจ้ะเนาะ แม่นอยู่
ขึ้นแล้ว
มันขึ้นเป็นบางหม่องเนาะ
แม่น
เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้หญ้าฟันสิงโตเด้อจ้ะเด้อ มา มาเก็บมาดาม เก็บบัดเทื่อนี้เฮา เก็บไปออมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สมมุติว่าเป็นอันนั้นยอดใบผักขี้เหล็กเด้อ อ้าว คือว่าจังซั่น มาเก็บต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กล้องมัวแม่เมื่อกี้นี่แม่ สิว่าหรือว่ากล้องมัวหรือว่าเจ้าของเฒ่าตาลายก็บ่จักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นบ่ทางพี่เห็นบ่ พูด
นี่แพทกับพี่จอยสิพามา ได้ยินบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
ยับเข้าไปอีก
เอาเด้อสีเสื้อ
เห็นแต่สีเสื้อนั่นล่ะ
เสียงมันจักหน่อยเด้อ มื้อนี้สิมาอันมาเก็บกระเทียมกับใบผักฟันสิงโต จอยมาจอยไปออม
สิเอาไปออมจ้ะ มื้อนี้สิเอาไปออม
เก็บใบผักฟันสิงโตซอยพี่จอยก่อน แล้วก็เก็บเอากระเทียมมาจ้ะเนาะ
เก็บหลายๆ อย่างผักมื้อนี้ แม่นจ้ะ เก็บมื้อนี้เก็บอย่างละนิดละหน่อยไปออมใส่กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นผักเสี้ยน ยอดผักเสี้ยนเนาะ ปลายอันผักเสี้ยนพวกเฮา
เก็บผักเสี้ยนแล้วเฮาก็ไปพ้ออันนั้นเด้ เฮาก็ไปพ้ออัน
อัน ไปพ้อป่ากระเทียมพวกเฮาก็ยังว่า อัน เก็บไปเก็บมาเบิ่งในตะกร้าละ กะต่าละมีตั้งแต่อัน ขี้หญ้า ขี้หญ้าเพิ่นว่า นี่เก็บเอาจังซี่จ้ะ เอาไปแกงคือจังแกงผักขี้เหล็กนี่แหม หวายแซ่บค่ะแซ่บ สำหรับจอยเนาะจ้ะเนาะ มักกินอ่อนๆ มันน่ะแหมจ้ะ อันอ่อนๆ ขมๆ มันแหม โอ้ นี่แกงแซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บอันนี้แล้วจังสิพาไปเก็บอันยอดกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ สิเอาไปออมใส่กันมันหมดซุสิ่งซุอย่างแล้วมื้อนี้ มีหยังก็ยัดลงใส่หม้อมันหมด พุ้นน่ะ อ่อนขนาดจ้ะ เก็บไปแล้วก็สิไปอ่อมใส่กินให้เบิ่ง ให้เบิ่งคักๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นจ้ะ ดอกกระเทียม ใบกระเทียม จ้ะ แม่นอยู่ โอ้ย กล้องคือเป็นมั่วๆ อดทนเบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักว่าหญ้า จักว่านั่น จักว่าหญ้า จักว่าอันอิหยังกันล่ะ อันนั้นยอดฟันสิงโต สงสัยอยากได้กล้องใหม่เหรอวะ ทรงเป็นมั่วๆ หรือเจ้าของกล้องเซียน หรือเจ้าของกล้องเซียนซื้อแว่นตามาใส่ <laughs> หรือสิได้ซื้อแว่นตามาใส่ นี่นะจ้า เห็นบ่พี่ อ่อนๆ พี่ ว่าแม่นนั่นดึงเอาตั้งแต่อัน มันดึงเอาตั้งแต่ยอดงาน ยอดฟันสิงโตมันบ่แม่น แต่นี่มียอดหญ้า ตัดเอาอ่อนๆ นี่จ้ะนี่ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่นี่ ทางใดอีกจ้า ทางใดอีก มีแต่ยอดงามๆ ดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิเอาทางใดแน่ หลายคักหลายแน่จ้ะ ฟังเสียงอันเหยียบอันง่าไม้นี่ บ่แม่นอ้วนเด้อจ้ะ ง่าไม้มันแห้ง โอ้ ได้ยินบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันเสียงรถมันคือดังแฮงแท้เนาะ อดสาฟังเอาเด้อจ้าเด้อ จอยก็สิเว้า พยายามเว้าเสียงดังคักกว่านี้อยู่ ทั้งคอแหบคอแห้งพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คอแหบคอแห้งจ้ะวันนี้ เป็นบ่อนจ้า ออกจากกระเทียม เข้าผักกวางตุ้ง ออกจากผักกวางตุ้ง เข้าดอกป่าดอกกระเทียมพ่อแม่พี่น้องจ้า ถ่ายเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศ บ่มีเห็ดดอกจ้า มีแต่ต้นไม้ มาถ่ายเบิ่งดอกอันนี้พ่อแม่พี่น้อง ยอดหญ้าฟันสิงโตจอยก็พอแล้วล่ะจ้ะ สิไปเล็มเอาอัน ใบต้นกระเทียมอ่อนๆ ได้หลายแล้วไป ก็สิอ่อมใส่กับยอดปันกับใบกระเทียมแหน่ แล้วก็ใส่อันผักกวางตุ้งแหน่สุดจ้ะ
กับผักปลาที่เราเก็บนี่ล่ะเนาะ
แม่น
หลายเลย เว้ยย่างเลาะเบิ่งผักเสี้ยนเบิ่งเราขึ้นไป
เดี๋ยวไปพาไปย่างเลาะเบิ่งผักเสี้ยนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ขึ้นบ่ถ้าบ่ขึ้นก็ไปเก็บข้างบ้านยายลำดวนพุ่นแหละหลาย
พุ่นน่ะ แม่นอยู่
ป่านั่นก็หลาย
เบิ่งแหน่นี่ สอนนึกว่าอันนั้นผักนอกบ้านเฮาใบบัวบกกันแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่อันนี้เป็นใบดอกไม้เนาะ
มันเป็นใบดอกไม้จ้ะ หลายคักเด้อนั่น
แปดแล้ว เดี๋ยวเราศึกษา
แม่นอยู่ กินซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันสิกลายเป็นซุ่มแปด <laughs> อุ้ย ป่านี่บ่ได้ขึ้นดอกกันเป็นเบี้ยผักเสี้ยนเนี่ย บ่ขึ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณกะขอนซื่อๆ ขอนบ่มีเห็ด บ่มีดอกจ้ะ
บ่เห็นวี่แววเนาะ
บ่ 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 ไปเฮาไปซะ บ่ขึ้นก็อย่าขึ้น บ่งอ แดดดีๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปๆ สิพาไปเบิ่งกระเทียมป่าจ้า มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ลมแฮง บัดนี้สิมาเล็มมันกระเทียมเด้บัดนี้จ้ะ เล็มกระเทียมไปอ่อมมันใส่กันนี่ล่ะ พุ่นน่ะ ยอดกำลังอ่อนๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ล่ะพ่อแม่น่ะ แดดส่องกันกล้องพวกเจ้าบ่เห็นกระเทียมบ่จ้ะ ไป ใส่ไป หัวนี่ก็งามคักจ้ะ คักแท้เด้เดี๋ยวนี้ สงสัยบ่เคยลมจักเทื่อ ลมบ่คักขนาด ลมวีวีพุ่นแล้ว วันนี้ภาษาอีสานเสนอวันละคำ วันนี้เสนอคำว่าลมพัดวีวี ผักชีล้อมก็ติดขึ้นมาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าตาเว้า ข้าตาเว้า พวกเจ้าเห็นยอดกระเทียม <laughs> เออ สิได้เก็บผักชีล้อมไปกันอ้อมใส่นำกันสำบัดทีนี้ ได้แล้ว ได้สองสามอย่างแล้วผักมื้อนี้ เลิศคัก เลิศคัก ป่าเดียวนี่มีอันสองอย่างสามอย่าง เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง อ่อนๆ สวยๆ งามขนาด มื้อนี้เก็บเอาอย่างละนิดละหน่อยจ้าพ่อแม่พี่น้อง จ้า เห็นบ่ งามขนาด เอ้ย พุ่นน่ะ อันเบี้ยอ่อนๆ เพิ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะ อย่าล้มเด้อกล้องเอ้ย อย่าล้มเด้อ เนี่ยนี่จ้ะ งามขนาดเด้อ ทีไรก็ไม่ผิดหวัง แฮงมา แฮงมา แฮงดีใจ แฮงมา แฮงดีใจ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้เข้าป่ากระเทียม ตอนแรกกัน บอกกับน้อง น้องเพิ่นน่ะเขียนมา คันเอื้อยบ่เข้าป่า น้องเพิ่นสิกลับบ้านไปเฮ็ดหยังก่อนล่ะ กลับบ้านไปเฮ็ดหมูกระทะบัดติ บัดทีนี้ก็เลยว่า โอ้ย เอื้อยคือจั่งทรงเมื่อยแท้ล่ะมื้อนี้ว่าซั่น เอามาก็มาพะนะ <laughs> ขนาดว่าทรงเมื่อยเด้ ก็เลยว่ามาก็มาซั่นดอก บ่ได้ยากเพิ่นแล้ว บ่ได้แท้เมื่อยปานใดเพิ่นก็อยากเข้าป่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้ะนะ เบิ่งใส่กูเบิ่งกอนี่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่จ้ะ โอ้โอ้ มันเป็นงึกงักงักกล้องก็เด้ เบิ่งใส่เบิ่งกอนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะจ้ะ เบิ่งขาเหงาเพิ่นพุ่นน่ะ นางงาม นางงามของอัน เอ้ย เบิ่งแน่ พวกเจ้าเห็นบ่นี่ สะออนคักนำบ่ พุ่นน่ะ ให้เบิ่งคักๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิพามาตัดมาจังโอ้ ตัดเทื่อละครึ่งแล้ว อุ้ย สะออนคักก่อน พุ่นน่ะ ตัดจ้ะ มันกอใหญ่ต้องหยุมขึ้นมาเทื่อละอัน พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟินบ่พวกเจ้า คักบ่ โอ้ย จะแม่นเสียดายคัก จบพวกเจ้าน่ะบ่ได้กินนำก็ยังวะ จอยละอยากให้ได้กินนำขนาดจ้ะ งามขนาดเด้พุ่นน่ะ จ้า พุ่นน่ะ กอนี่นะตัดสามเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ คักขนาดเด้อเดี๋ยวนี้ กอบักใหญ่บักเต สะออนคัก กำลังอวบๆ อ่อนๆ สวยๆ พุ่นน่ะ ความงามของกระเทียมป่านะจ๊ะเนาะ แต่สะออน จำได้อยู่เด้อจ้า ผู้ใดที่เห็นเขียนมาบอกว่า ให้จอยเอาอันเม็ดกัน เม็ดมันไปอันปลูกทางบ้านเฮาเนี่ยน่ะ จำได้อยู่เด้อจ้าเด้อ พุ่นน่ะ บ่ได้ลืมจ้า บ่ได้ลืม เก็บออกก่อน พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเสียดาย ใบเหี่ยๆ มันนี่เขาเจ้าบ่ได้กินนำ เก็บเอามันต้องละว่าซั่น อีตนอันคิดฮอดพวกพี่เห็นบ่ได้กินอันนั้นพุ่นน่ะ <laughs> จ้า น้องจอยสิเก็บเล็มเอามันคักๆ อันใดที่ตัดเอาออกมาแล้วนะจ๊ะเนาะ เบิ่งแน่จ้ะ เก็บแป๊บๆ เด้อนี่ แป๊บๆ ก็มี พวกเจ้าไปเห็นดอก จอยเป็น ใส่เบิ่งอีกหม่องหนึ่งก็ไปตัดอีกหม่องหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามภาษาบ้าจอยนั่นล่ะ พุ่นน่ะ งามคักจ้ะ งามงาม ไปเลือกเอาหม่องงามๆ พุ่น ไปกับสองอย่างดอกนี่ ไปจ้า ไปส่องเบิ่งมาดามเพิ่น เพิ่นนั่งกินเว้าอยู่ สิให้เบิ่งเพิ่น เพิ่นกำลัง อุ้ย ลมแฮงพ่อแม่พี่น้อง เห็นไอ้นุ่มน้อยๆ นี่ก็ซาบลาบซีบรีบอยู่ นี่เก็บเอาบ่หลาย เก็บเอาพอได้ไปออมจ้ะ เห็นมาดามเพิ่นบอกว่าเพิ่นนั่นจะไปเฮ็ดหมูกระทะ แล้วก็คิดอยากนำเพิ่นเด้บัดเทื่อนี้ คิดอยากนำเพิ่น มาเบิ่งกอนี่อยู่ใต้อันไม้นี่จ้ะ พี่นะ จักทรงงามแท้ซั่นเด้ พวกเจ้าเห็นนำจอยบ่ พี่นะ เพิ่นมาแอบอยู่ใต้กอไม้ มึงจอยสิตัดออก ขึ้นมาเด้อ เจ้าสิมาลี้เกิดอยู่นี่ติ ม่วนแล้ว พุ้นน่ะ เอ้ย งามกระดอกกระเดีย พุ้นน่ะ ทั้งเทิงพุ้นน่ะ คักคัก กินกับตำบักหุ่งกะแซ่บบัดติ กินกับซุปหน่อไม้กะแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ตั้งแต่แนวแซ่บๆ แต่ที่สิกินกับอยู่นี่ อิหยังก่อคะ เอา กินนั่นกะเมนูกระเทียม กระเทียมป่านี่กินกับอิหยังกะแซ่บ พุ้นน่ะ อ่อนๆ จังซี่ล่ะ จิ้มลงใส่หม้อ อันจิ้มจุ่มโลด อุ้ย แสดงว่าเพิ่นสิได้เฮ็ดดูๆ เพิ่นสิได้เฮ็ดเด้จักหน่อย เพิ่นเว้าดู เว้าดู เข้าตะดูเขานี่ <laughs> เออ อยากละสิ ก็สิเฮ็ดนำมาดามเด้จักหน่อย บ่สิส่งรูปไปอวดแพทย์เอ้ย อดใจบ่ได้เฮ็ดคือกันละล่ะ บ่สิว่าเด้ <laughs> จัดเลยแม่นบ่จ้า แม่นอยู่ จัดให้สะใจเลยแม่นบ่ อุ้ย <laughs> ฟ้าวเก็บ ฟ้าว ช่วงนี้ป่ากระเทียมนี่กำลังอ่อนๆ นี่ฟ้าวเก็บ เดี๋ยวจักหน่อยแก่นแก่ป่านี่ ดอกขึ้นนี่ก็สิ โอ้ย จะได้เก็บดอก แต่ว่าก็พูดถึงว่ามักกินใบมันคักเนาะ ใบมันละแซ่บ ม่วนเข้าม่วนเข้านะ พยายามบ่เหยียบปะติ ย่องเอาเอี้ยๆ นะ ย่องเอาเอี้ย ย่านเหยียบกระเทียม บัดน้องบัดตี้หม่องใดน้องไปมาฮู้หมดเลย ป่าลาบ <laughs> นี่จ้ะ ใบอ่อนๆ มัน จิ้มจุ่มกะอยาก ซุปหน่อไม้กะอยาก ซุปหน่อไม้เนี่ยแซ่บเลิศ ซุปบักเขือกะอยาก เออ เอาเข้าคักๆ ยามหิวข้าวมานี่หยังกะคิดอยากเบิดเอาโลด แม่น บ่แซ่บแล้ว กำลังอ่อนๆ จังซี่ล่ะ รุ่นนี้ล่ะ รุ่นนี้ล่ะ รุ่นกินบ่ติดตันแข้วนะ ฟ้าวเก็บเอาไปคั่น เพิ่นน่ะ ตัดเอาหม่องอ่อนๆ เพิ่น เห็นมันขึ้นเป็นนั่น หม่องละต้นสองต้นนี่ก็อ่อนคักเด้อจ้าเด้อ เพิ่นน่ะ ใบเขียวเหี่ยวๆ อยู่ จ้ะ โอ้ย มาเอากอนี่ก่อนคือจังอัน โอ้ เดี๋ยวสิเหยียบมันยอดอ่อน ดอกไอ้เบี้ยอ่อนเพิ่นค่ะ ใบมันอ่อนมาจ้ะ ถึงมันอยู่อันหม่องละกอ อันหม่องละต้นสองต้นพุ้นน่ะ เบิ่งฟังเสียงเพิ่นพุ้นน่ะ อ่อนคัก ขี้ฝุ่นก็ติดมา หยิบขี้ฝุ่นออกจากบาตรก่อนจ้ะ โอ้ อันนี้เกี่ยวกล้อง ไอ้หญ้า ไอ้กิ่งไม้เกี่ยวกล้อง เอ้ย จะแม่นเพิ่นจะขึ้นมานำกันเนาะ อ่อนขนาดจ้ะ จนมาเขียวจนมาเหย้า เงา บ่แม่นเหย้า <laughs> เว้าผิด เอาก่อนจักบาทก่อนจ้ะ สิพยายามเก็บกระเทียมอ่อนๆ เอ้ย เบิ่งแน่นี่จ้ะ จะตั้งกล้องจักบาทก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง อ่อนๆ เนี่ย หาหม่องตั้งกล้องกัน เอา เบิ่งแน่นี่จ้ะ กล้องก็เลยสิขวม สวดสวดสิได้ที่กำลังสิลงมือตัด กล้องขวมพอดี <laughs> คือจังมื้อนั้นน่ะกล้องขวมก็ปล่อยพี่น้องเบิ่งกล้องขวมมันสั่นล่ะ ก็ปล่อยพี่น้องเบิ่งสั่นล่ะจ้ะ แม่น ยังตามกล่อง อู้ดอกหล่นโปกๆหมดเลยน่ะดอกเพิ่นอ่อนเนี่ย ใบเพิ่นนี่เก็บขึ้นมามันมืด
น้องจ๋า เลิศนะจ๊ะเลิศแฮงเลิศแฮง
เลือดแหงเลือดแหง มึงสิพาไปเอากอพุ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่น บวบๆพุ่นเห็นบ่พุ่น
บ่ให้เบิ่งไก่
ดู พี่จ้า
เยี่ยมนะ เยี่ยมแบบว่าออกไก่ เป็นบรรยากาศ
พุ่นน่ะ อุ้ยงามขนาดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นั่นแหละ
แต่ว่างามขนาดไหน งามกว่ากระเทียมงามกว่าจอยกับเทียมจอยกับ
<laughs> จ้าพี่แพท
โอ้ยปล่อยไก่แล้วไก่อีกแล้ว
<laughs> งามก็จอยกับพี่แพทกับกระเทียมนี่ล่ะ
ว่าสิว่างามกว่าอันที่จอยกับแพทนี่กับกระเทียมงามกว่าอัน กับจอย เอ้ย
<laughs>
อยู่กันสองคนก็จะมาญาติผู้ใดเว้าแย่งเว้า
ย่านแต่ใหญ่แย่งเว้าได้เดี๋ยวนี้ <laughs>
เราก็คือจังบ่ได้แย่งเราก็คือจังบ่ได้ว่า
ก็คือจังนั่งฟังซื่อๆอยู่ <laughs> เฮ็ดหลายพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พี่แพทเพิ่นละย่านน้องจอยแย่งเว้า <laughs> มากันอยู่สองคนก็ม่วนกันอยู่สองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> พี่แพทแล้วเราเว้าลบหน้าลบหลัง <laughs>
เราเมายา
เรา
เราว่าเรารักบ่กินยาอีกแล้วเราเกเรอีกแล้ว
เราเมายาแล้ว นานเอาอีกแล้ว
แล้ว เราก็สิ จะสิไปตัวหมอว่าจังได
<laughs>
แต่ก็สิกินอยู่กินอยู่กินก่อนนอน
ผู้หนึ่งไปรับยามา ผู้รับยามาบ่กิน ผู้ไปนำกินยาแทน <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อัน พามาดามไปตรวจอันภูมิแพ้ มาดามเพิ่นได้เฮ็ดมาแต่ว่าจอยเป็นคนกินยาแทน <laughs> พ่อแม่พี่น้อง พวกเจ้าเฮ็ดเป็นคือพวกจอยบ่ <laughs> โอ้งามเอ้ามีดก็ได้ งามคักงามคัก
หลายไปเรื่อย
หลายไปเรื่อยแล้วสิเศร้าแล้วพอแล้วนี่ เอาไปพ่อตาซ้ำกินนี่ละ แม่น น่าจะพ่อแม่พี่น้องพอแล้ว ได้หลายแล้วมื้อใดกัน ได้หลายแล้วจ้ะ ได้หลายแล้ว พุ้นนะ คักขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอา ผู้หนึ่งว่าได้หลาย หลาย ยังงุ่มๆ ซ่าๆ อยู่ มันได้ออกไปมันว่า อุ้ย ลมแฮงขนาดแพทเอ้ย เอา ไม่กวนตาบัดนี้ เบี้ยน้อยมัน <coughs> ยังสับหลาบอยู่ด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาออกกล่องเยอะๆ นะจ๊ะ มาดามเฮ็ดเห็นแต่เสื้อเป็นสีแจ่มขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งจ้ะ <coughs> จอยกะพอแล้ว ส่ำนี้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สากกระเบือยันเรือรบติ โอ้ย แม่นอยู่มาดาม เฮ็ดสารพัดคลิปอีหลี เฮ็ดสารพัดอย่างอีหลี ตอนแรกว่าสิเซาพาเก็บ โอ้ย อย่าเฝ้า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเอาหัวออกจากก่อนนี่ก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ <laughs> เบิ่งแน่จ้านี่ มุดเข้ามาเอาอันนี้ก่อนนี่ให้มันงามๆ ซะเด้อนี่ ว่าสิเซาเก็บก็ว่าเซาเด้อเดี๋ยวนี้ อัน เจ้ามื้ออื่นได้ไปหาเพื่อนที่สิได้เก็บไปฝากเขาพะนะ อันเพื่อนเวียดนามหั่นแหม สิไปหาหล่อนว่าหล่อนปลูกกันผักกัน อิหยังก่อนละเอิ้น หล่อนว่าหล่อนปลูกผักกัน แม่น ผักหอมป้อม
อยากไปถ่ายดอกกล้วยไม้
แม่นอยู่
มันก็ไกลเนาะ
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่นี่
หรือ
เบิ่งแน่นี่
คุณน่ะ โพดโพบักโม่บักแตง
คักแท้เด้พุ่นน่ะ อุ้ย งามขนาด มื้อนี้ยกให้กระเทียมป่า
โอ้ย กะแพ้เพิ่นนั่นล่ะ
พุ่นแล้ว
จอยกับแพทบาแน่ก็ต้องยอมแพ้กระเทียมป่า
แม่นจ้ะ
จักสิว่าจังไดเพิ่นงามบ่เหลือพี่น้องเอ้ย สู้บ่ไหว สู้เพิ่นบ่ได้จักเทื่อ
บ่ บ่ บ่
ยกว่าสิงามแข่งเพิ่นก็งามบ่ได้
บ่ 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 เจ้าอย่าสะไปคิดพุ่นแล้ว
แล้ว ให้เพิ่นงามซะ
ให้เพิ่นงาม ปล่อยเพิ่น
ปล่อยเพิ่น
ปีหนึ่งเพิ่นมาเทื่อหนึ่ง เบิ่งแน่นี่
ข้อยก็สิกินเจ้าเอง
แม่นเจ้า เจ้าเกิดมางามๆ ตัวข้อยก็สิเก็บกินเจ้า
ข้อยก็สิเก็บเจ้ากิน แล้วก็งามแปลก แปลกหูแปลกตางาม หายก็คนใส่ยาไว้มัน
แม่น หายก็คนใส่ปุ๋ยไว้
ใส่ปุ๋ยใส่ยาไว้ มันบ่มีหยังได้เกิดตามธรรมชาติ เงือดหลาย
แม่นเพิ่นงาม
จะแม่นเรางาม
พวกเฮานี่มาอยู่ถืกประเทศคักเนาะ
หวาย มีครบทุกอย่าง โอ้ย ทุกสิ่งที่เลือกสรร พุ่นเด้เพิ่น
มาจ้ะพุ่น
พุ่นน่ะ โอ้ย
งามคักขนาด โอ้ย แม่นอยู่จ้ะ คนทางบ้านเฮาบ่มีกินเนาะ มึงไง ตัดออกมาเด้อพุ่น
โอ้
ว่า
ย
สิจบคลิปแล้วบ่ได้จบจักเที่ยดอก
จบบ่เป็น
จบบ่เป็นมันงามแม่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงพุ่นน่ะตา สิเก็บอันพักกัน กระเทียมปลาไปแลกกับอันผักหอมป้อมน้ำเพื่อนสาวพนักคิดขึ้นได้แล้ว
จ้า หอมป้อมเก็บมาหลายๆเด้อ
จ้า
เก็บมาเพื่อนำจ้ะ
สิเก็บมาเพื่อสิเก็บมาเพื่อ
มีแผนนี่เอง
<laughs>
เวิร์นแล้วเพิ่นสะพ่อว่าแล้วคือว่าเศร้าเศร้าๆแล้วคือเก็บอยู่นำนำนำพุ่นน่ะ
ลืมข้าวว่าสิไปหาเพื่อนสาว
จัดเต็มจ้ะกระเทียมกำลังงามๆ
ก็เลยว่าถามว่า ก็เลยถามเพื่อนว่า มันหลายบ่ล่ะที่เห็นนั่นบอกเลยไปเก็บหลายเพิ่นว่า ถ้าเห็นฉันกินผักบ่เห็นเพิ่นว่า ก็เลยว่าคันว่าหลายๆนั่นฉันเก็บเอาหลายเด้เก็บโลดเพิ่นว่าสิได้ปลูกไม้เพิ่นว่า
ไว้เว้าคือดีแท้เว้าเลิศคัก <laughs> ถูกใจ
สิได้อยู่ไว้ถูกใจคัก
ถูกใจมาดามนำ
เป็นตะครบอยู่นี่ <laughs> เป็นตะครบอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เว้อว่าติเฮ้ย
เบิ่ง
เบิ่ง
อดบ่ได้มันงามไหมอยู่ในข้างในพี่นี่
อุ้ย
หัว ซุบเข้ามาในกอใหม่มันตัดออกพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยิ่งแต่กิ่งใหม่เบิ่งเนี่ยบ่งามปานใดนี่ เป็นหยังสิบ่งาม พุ่นน่ะ กำลังออกดอกแล้วจ้าเด้อ สวย อวบงามเนาะ
งามคักเขียวหลุ่มๆดีคักเนาะ โพดโพคัก
ปลากระเทียมนี่ภาษาจอยก็เป็น มาดามขี่รถผ่านเพิ่นก็ดีใจแล้วเพิ่นก็เลยเคี้ยวเอาเคี้ยวเอา ส่วนมันเอาปุ๋ยมาใส่สิซ้ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฝ้าวมาเก็บฝ้าวมาเก็บเพิ่นว่า
เออเขียวงามทาแล้วเขียวงามทา
เพิ่นใหญ่ถ่าแล้วเพราะว่า อันได้รับปากเพิ่นไว้ตั้งแต่ปีกายแล้วอันปลากระเทียมว่าเสียสิมาเก็บเด้อปีหน้านั่นซั่นดอก
แมน แมน
ปีกายได้เก็บแต่ดอกเพิ่น
แมน
มาพ้อตอนเพิ่นออกดอก เอาสู้กระเทียมขึ้นมาดูสิถ่ายรูปสวยๆให้
อันปีกายมาพอสุดอัน กระเทียมมันลักออกดอก
แม่น ก็เลยว่าโอ้ยข้อยมาเจอกันเมื่อสายก็บ่สายดอกได้กินดอกเพิ่น ปีนี้ก็ได้มาเก็บฮอดยอดเพิ่น กระตาขึ้นมานำเออ
หอบครับพ่อแม่พี่น้อง
หนึ่
นะจ๊ะ
งสองอุ้ยงามคัก งามแข่งกันกับกระเทียมมันเอ้า
งามแกงกัน
<laughs> ย่องกันเอง เลิศ
สวยค่ะสวย
อู้ก็งามอีหลีพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้อพุ่นน่ะ
งามงามงามเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
ปาดเบิ่งเด้อๆๆนะสิอันให้ไปเลือกเอาลูกงามๆเออ สุดยอดอีหลีเลยพุ่นน่ะปาด
ต่อเพิ่น
อุ
สุดยอด้
ยสุดยอดสุดยอด
งามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพื่อนที่คือสิมาข้างนอกกระเทียมนี่
เพื่อน อุ้ย
นางไปเฮ็ดแนวใดกินคนเวียดนาม
นางเอาไปผัด นางเอาไปเฮ็ด
ต้มใส่ต้มจืดแพทเคยเอาไปให้อันหมู่อยู่โรงงานเวียดนามคือกันนางว่าไปใส่ต้มจืดแซ่บว่าซั่น
ต้มจืดผัดอิหยังแซ่บ อุ้ยเดี๋ยวไปหัวซุปเอาเข้าก่อนนะจะได้จังส่งใหญ่เถอะเดี๋ยวนี้
เอาไปเอาไปเอา
มันสิเศร้าแล้วได้แล้วนี่
เศร้าบ่เป็นเนาะ
บ่ได้เอาเบิ่งไปก่อนพ่อแม่พี่น้องตีลังกาก็ได้อู้ย
เบิ่งกะตาเอื้อยกับน้องก็สมชื่อเด้อพี่น้องนั่นกะตาเอื้อยนั่นน่ะ
อุ
กะตาเอื้อย
้ย
นี่กะตาน้อง
งามคักไอ้
ใส่คะ
ถ้าเก็บกระเทียมพ่อแม่พี่น้องเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว <laughs> พุ่นน่ะ ถ้าเก็บกระเทียมคือคัก โทรเอิ้นอาทิตย์ก่อนนะ อาทิตย์จงมาด่วนมาดิ
เน่ เย้
ว่าหยัง มาดึงภรรยาจะออกจากกอไม้
นั่งเอาหัวซุกของงาไม้แล้ว กองไม้แล้ว
อุ้ย เบิ่งเพิ่นมุดไปเอาพี่น้อง
บ่ให้เขามาเอาได้จังใด
หวาย ขาวอั่วรั่วคัก เฮ้ย โพดโพบักโม่บักแตงเนาะ
พอแล้ว เอาไว้เพิ่นเป็นดอก
เออ แม่นแม่น
พอแล้ว พอแล้ว พออีหลี
ไป ไป จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พอ พอ
เก็บไปเก็บมาบ่เห็นฮอดยอดฟันสิงโตจอย
<laughs> ฉันเอาไปใส่ให้เด้อยอดฟันสิงโตน่ะ
อุ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง ปิ้ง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  เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของจอย แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้ติดตาม ผู้สนับสนุนมาดามเห็ดมัสลูม มาดามเห็ดมัสลูมของเขาจ้ะ ของพวกจอย ของเอฟซีทุกคน
ของเอฟซีทั่วโลก
ของเอฟซีทั่วโลก บ่แม่นของไผ <laughs> ไปละจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้ว
พู้นแล้วเพิ่นพู้นน่ะ อุ้ย
งาม
พู้น อุ้ย พี่น้องจ๋า แถม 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 นั่นน่ะ เป็นดงน่ะ งามๆ อุ้ย เดี๋ยวสิพามาเก็บใหม่เด้อ
แม่น